สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมได้กุ้งฝอยอีกแล้วครับ จะเอามาปล่อยที่บ่อครับ นี่ครับกุ้งฝอยครับ มาสดๆใหม่ๆครับ เป็นกุ้งที่ผมซื้อมาจากชาวบ้านนะครับ ที่เขา ไปดักมาครับผมซื้อมาทั้งหมด 60 บาทครับ รอบนี้กุ้งเป็นเยอะครับ ไม่ค่อยมีกุ้งตาย หลังจากปล่อยไปไม่นานครับ เดือน 2 เดือนนี้ก็แพร่พันธุ์ได้เป็น 10 เท่าเลยนะครับ โดยผมจะเอาปล่อยที่บ่อนี้ครับ ซึ่งเป็นลักษณะของ นาข้าวนะครับ ตอนนี้ก็น้ำเข้าละ น้ำลึกประมาณ ถึงกลางขานะครับตอนนี้ก็ยังมีนะครับ มีลูกกุ้งอยู่นะครับ เยอะครับ ซึ่งเป็นกุ้งที่มากับน้ำครับ เพราะว่าบ่อนี้ผมไม่ได้ปล่อยนะครับ แต่ว่า มีลูกกุ้งเยอะครับลองดูภาพนะครับ นี่เขามากินอาหารปลาครับซึ่งผม ตั้งใจไว้ให้ปลากินนะครับ แต่ว่า มาเห็นเนี่ยเพิ่งมาเห็นนะครับว่านี่ครับลูกกุ้ง นะครับ มาตอดกินอาหารปลา นะครับ มีเยอะ นะครับ อุ้ยดีใจครับ อาหารอย่างอื่นก็ไม่ได้ให้อะไรนะครับ ซึ่งผมเคยเลี้ยงอีกบ่อหนึ่งนะครับ ข้างๆนี้ ก็ อาหาร ไม่ได้ให้นะครับ ก็ปล่อยเขากินเองตามธรรมชาติ และเขาก็แพร่พันธุ์ได้ รวดเร็วแบบนี้นะครับ เอาละผมจะเริ่มปล่อยลูกกุ้งแล้ว น่าจะแพร่พันธุ์ได้เยอะครับรอบนี้ เพราะว่ากุ้งเป็นๆสดๆใหม่ๆเลยครับ ปล่อยละ เห็นกุ้งแหวกว่ายไปแล้วให้รู้สึกดีใจครับ โชคดีนะครับ